โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลี้ยวเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับฟูแล่มอันดับ 12 จะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับ 5 ฟูแล่ม 35 แต้มจากการชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 13 เกมล่าสุดบุกแพ้วูฟมา 1-2 นะครับมาโกซินวาต้องเช็คในรายของราอูคีมิเนสแต่ไม่น่าลงได้ครับด้านกลางชูเอาปานินยาน่าจะเรียกความฟิตกลับมาเป็นตัวจริงเล่นกับแฮร์ริสันรีดนะครับแนวรุกอันเดสเปเรราอเล็กซ์อีโวบีวิลเลียนหน้าเป้าโรดิโกมูนิสนะครับโดยมีอัลบาโรโมยาน่าจะรอโอกาสที่มานั่งสำรองในขณะที่สเปอร์ 53 แต้มจากการชนะ 16 เสมอ 5 แพ้ 6 เกมล่าสุดบุกถล่มแอสตันวิลล่ามา 4-0 เลยนะครับแต่ว่าอาร์นสปอตเตโกคลูหมดสิทธิ์ใช้งานฟานเดอร์เฟนปากหลังตัวหลักที่เจ็บอีกแล้วนะครับแล้วก็ต้องเช็คในรายของริชาลีสันครับประตูเป็นวิคาริโอเหมือนเดิมนะครับเกมรับก็นำโดยคริสเตียนโรเมโลด้านกลางเนี่ยปาปซากับอิบิสซูมานะครับแนวรุกไม่น่าเปลี่ยนนะครับถ้าริชาริสันยังไม่ฟิตนี่ก็จะเป็นครูเซฟสกี้เจมส์แมดิสันบันดันจอห์นสันหน้าเป้าเป็นกัปตันทีมซนเฮืองมินนะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว 2 นัดในลีกเนี่ยสเปอร์เปิดบ้านชนะ 2-0 แต่ว่าในฟุตบอลคาราบาวครับเป็นฟูลแลมชนะในการดวลจุดโทษนะครับคู่นี้ก่อนเกมสเปอร์ยังบุกมาเป็นต่อเอาง่ายๆเป็นเกมที่เดือดแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เพียงแต่ว่าภาพรวมฟูลแลมช่วงหลังตกลงไปเอาง่ายๆเป็นทีมแพ้ง่ายนะครับเป็นทีมที่ไม่ค่อยออกเสมอครับไม่ชนะก็แพ้เลยส่วนสเปอร์ช่วงนี้มาดีจัดๆแล้วก็จะว่าไปลุ้น top four เต็มตัวนะครับลุ้นแซงแอสตันวิลล่าด้วยครับดังนั้นเกมแบบนี้โมเมนตัมมันมาที่สเปอร์จริงๆนะครับสเปอร์จะบุกมาเบียดชนะเก็บ 3 แต้มได้เลยครับให้เชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย